เริ่มอาหารเสริมตามวัยเมื่อลูกอายุกี่เดือนดี แล้วจะป้อนอาหารอะไรยังไงให้ลูกกินบ้างนะคะ ที่คลิปนี้ค่ะ ก่อนที่ไปชมคลิปพร้อมกันนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ กดติดตามมาที่เพจแม่โบวี่ Happy World กดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่โบนะคะ ที่ช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ แล้วก็ที่เพจแม่โบวี่ Happy World ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาคุยกับแม่ๆนะคะ ที่มีลูกเล็กแล้วก็อยู่ในวัยที่จะเริ่มอาหารเสริมตามวัยมื้อแรกให้กับลูกน้อยของเรานะคะ คุณแม่คงจะมีคำถามในใจเนาะว่าเอ๊ะแล้วเราอ่ะจะเริ่มป้อนอาหารเสริมตามวัยให้ลูกน้อยเมื่ออายุเท่าไรดีนะคะเนาะจริงๆก็องค์การอนามัยโลกนะคะ หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาก็แนะนำนะคะ ว่าอาหารเสริมตามวัยเนี่ยควรเริ่มเมื่อลูกน้อยนะ อายุหกเดือนขึ้นไป แต่ว่าต่างประเทศเนาะเขาก็จะ เริ่มเมื่ออายุแบบสี่เดือนขึ้นไปก็มีเหมือนกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราก็ต้องมาดู สัญญาณนะคะ ที่บ่งบอกว่าลูกน้อยของเราเนี่ยพร้อมที่จะเริ่มอาหารเสริมตามวัยมื้อแรกในชีวิตของเขาหรือยังนะคะ เราดูจากความพร้อมอะไรบ้างนะคะ ความพร้อมแรกนั่นก็คือหนึ่งลูกสามารถที่จะนั่งนั่งตัวตรงได้นะคะสองคือคอของลูกตั้งตรงนะคะ คอแบบไม่ได้ดอกเด็กดอกเด็กไปมานะคะ แล้วก็สามคือลูกมีความที่แบบหยิบจับอาหารนะคะ เข้าปากของลูกนะคะอ่ะนี่ก็เป็นสัญญาณนะคะ ที่เราสามารถประเมินได้แล้วว่าอ่ะโอเค ลูกพร้อมแล้วนะที่จะเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะ ทีนี้ต่อมาก็คืออ้าวแล้วเราจะป้อนอะไรให้ลูกกินบ้างล่ะเมื่อลูกอ่ะพร้อมที่จะเริ่มอาหารเสริมตามวัยแล้วนะคะ แล้วก็ควรที่จะป้อนในปริมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้ก็มีข้อมูลนะคะมานำเสนอให้นะคะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกระทรวงสาธารณสุขนะคะ กรมอนามัยสำนักโภชนาการของเรานั่นเอง อาหารทารกอายุหกเดือนนะคะ กินวันละหนึ่งมื้อควบคู่ไปกับนมแม่อ่ะกินอะไรยังไงบ้างนะคะกินนมแม่เพื่อให้สูงดีนะคะ กินปลาตับไข่เพื่อให้สมองดี แล้วก็กินผักผลไม้เพื่อให้ลูกนะคะ ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ขับถ่ายดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็มีตัวอย่างอาหารต่อมื้อนะคะอ่าอาจจะแบ่งกินเป็น หนึ่งถึงสอง ครั้งก็ได้นะ แบ่งออกเป็นมื้อเช้าแล้วก็มื้อว่างช่วงบ่ายนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งก็คืออะไรบ้างอ่าง่ายๆเลยคุณแม่ก็คือนี่เลยค่ะข้าวต้มสุกบดละเอียด สองช้อนกินข้าว บวกกับอะไร ไข่แดงสุกครึ่งฟองค่ะ บวกกับอะไรนะคะ ตำลึงต้มเปื่อยบดละเอียดนะคะ ครึ่งช้อนกินข้าว แล้วก็บวกกับน้ำมันพืชครึ่งช้อนชาอ่าแล้วก็มื้อสายๆนะคะ ก็อาจจะเพิ่มเป็นกล้วยน้ำว้าสุกครูดนะคะ ประมาณครึ่งลูกอ่าต่อมานะคะตัวอย่างที่สองเอากินอะไรดีนะคะ อาจจะเป็นข้าวต้มสุกบดละเอียดนะคะ สองช้อนกินข้าว บวกกับปลาสุกบดละเอียดนะคะ หนึ่งช้อนกินข้าวนะ บวกกับฟักทองต้มเปื่อยบดละเอียดนะคะ ครึ่งช้อนกินข้าว บวกกับน้ำมันพืชครึ่งช้อนกินข้าว น้ำมันพืชจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวลูกเนาะ แล้วก็มื้อว่างช่วงบ่ายอ่ะกินอะไรมะละกอนะคะ หนึ่งชิ้นบดละเอียดนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการขับถ่ายของลูกนะคะ ตัวอย่างที่สามกินอะไรได้อ่านี่เลยนะคะ ข้าวต้มสุกบดละเอียดนะคะ สองช้อนกินข้าวนะคะ ตับสุกบดละเอียดหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ บวกกับผักหวานต้มเปื่อยบดละเอียดนะคะ ครึ่งช้อนกินข้าว น้ำมันพืชครึ่งช้อนกินข้าว เห็นไหมน้ำมันพืชนี่คือขาดไม่ได้เลย เพราะว่าช่วยเพิ่มหนักตัวให้กับลูกน้อยเนาะ แล้วก็ มื้อว่างช่วงบ่ายนะคะกินอะไรก็มะม่วงสุกนะคะหนึ่งชิ้นนะคะที่บดละเอียดนะคะแล้วก็ ในส่วนของเด็กที่เริ่มอาหารเสริมตามวัยจริงๆคือวัตถุประสงค์ก็คือเราอะค่ะจะช่วยในเรื่องของการเสริมธาตุเหล็กด้วยนะคะเพราะว่าข้าวเนี่ยก็จะมีในส่วนของธาตุเหล็กนะคะช่วยบำรุงเลือดบำรุงโลหิตของลูกด้วยนะคะแล้วถ้าเด็กคนไหนนะคะที่มีภาวะในเรื่องของซีดนะคะเราก็จะมีการเพิ่มในส่วนของช่วยแก้ปัญหาเรื่องซีดของเขาก็คือให้กินยาเสริมธาตุเหล็กสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะเนาะอืมหมายเหตุอะไรยังไงบ้างนะคะอาหารหนืดข้นไปสามารถที่จะเติมน้ำซุปได้จากธรรมชาติที่ไม่ผ่านการปรุงแต่งรสให้หนืดข้นแบบพอดีจริงๆนะคะในส่วนของน้ำซุปเนี่ยค่ะหลักการทำก็คือง่ายๆมากเลยก็คือต้มน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็ใส่เป็นแบบซี่โครงหมูหรือว่าซี่โครงซี่โครงไก่ลงไปก็ได้นะคะจากนั้นเติมเกลือนิดหน่อยนะคะเพื่อให้ลูกอะค่ะได้ในส่วนของเกลือไอโอดีนนะคะคือจริงๆอะค่ะในวัยเด็กอะเราไม่ต้องการแบบการปรุงแต่งรสชาติสักเท่าไหร่แต่ว่าเราให้เติมเกลือนิดนึงเพื่อให้ลูกได้ในส่วนของไอโอดีนนะอ่าลงไปแค่นั้นเองนะคะถ้าสมมุติว่าอ่าช่วงแรกที่เราอ่ะป้อนอาหารลูกน้อยนะคะก็อาจจะเป็นแบบลักษณะ texture เหมือนกับนมแม่เลยแล้วก็ค่อยๆปรับความหนืดขึ้นเรื่อยๆนะคะถ้าลูกสามารถที่จะแบบกินอ่าอาหารที่แบบในลักษณะที่ข้นหนืดได้ก็ค่อยปรับระดับความหนืดขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะ อ่าประมาณนี้เป็นไงคะยากไหมไม่ยากเลยนะหรือว่าถ้าคุณแม่คนไหนนะคะมีเล่ม ปากท้องนะคะที่เป็นเล่มแม่และเด็กนะคะในนี้ก็บอกไว้แบบโอ้อย่างละเอียดเช่นเดียวกันเลยนะคะคุณแม่ว่าเนี่ยลูกน้อยของเราในวัยเท่านี้นะคะเราต้องกินอาหารอะไรยังไงบ้างนี่เลยนะคะอาหารสำหรับเด็กอายุแรกเกิดจนถึงสิบสองเดือนบอกไว้ละเอียดแบบยิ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 บมากนะคะแม่สามารถที่จะเปิดนะคะเล่มนี้ดูได้นะคะไกด์แบบทุกอย่างแบบไม่กักเลยนะคะอายุ หกถึงเจ็ดเดือนนะคะเราก็จะให้กินหนึ่งมื้อนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะอาหารทารกอายุเจ็ดเดือนก็กินวันละหนึ่งมื้อควบคู่ควบคู่กับนมแม่นะคะก็เน้นนมแม่นะคะกินปลาตับไข่เพื่อสมองดีกินผักผลไม้เพื่อช่วยในเรื่องของผิวพรรณผ่องใสขับถ่ายดีนะคะอ่าอันนี้คืออาหารสำหรับ ทารกนะคะในวัย หกถึงเจ็ด เดือนค่ะอ้าวแล้วเราจะต้องป้อนอาหารลูกในแต่ละมื้อเนี่ยให้ได้ประมาณเท่าไหร่ล่ะแม่โบก็จริงๆคือเราก็คาดหวังเนาะว่าลูกก็ควรที่จะกินให้ได้นะอย่างน้อยๆก็
มื้อละประมาณ
ห้าช้อนกินข้าวห้าช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับปริมาณอาหารขึ้นเรื่อยๆนะคะตามอายุของลูกที่เพิ่มมากขึ้นเนาะแล้วก็ถ้าอายุประมาณหนึ่งปีก็ควรที่จะกินอาหารได้อย่างน้อยก็คือ สิบถึงสิบห้า ช้อนกินข้าวอ่าก็ค่อยๆปรับกันไปนะคะคุณแม่ เริ่มอาหารมื้อแรกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องงดอาหารอะไรยังไงไหมหรือว่าต้องเทสอาหารอะไรยังไงหรือเปล่านะคะก็จริงก็คือสามารถเริ่มอาหารได้เลยนะคะก็คือคือกินให้ครบทั้งห้าหมู่นั่นแหละถ้าลูกไม่ได้รับการแบบวินิจฉัยจากคุณหมอแล้วว่าอ่าน้องแพ้อาหารชนิดนี้นะอะไรเงี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปงดหรือว่าไปทดสอบอาหารอะไรใดๆทั้งสิ้นค่ะแล้วก็เมื่อเริ่มอาหารเสริมตามวัยนะคะที่จะค่อนข้างเป็นห่วงก็คือเด็กนมแม่ล้วนนะคะมีโอกาสนะคะที่จะเอ่อ ขาดธาตุเหล็กได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเราก็จะเน้นในเรื่องของ ผักใบเขียวตับเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยนะคะเพื่อให้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มธาตุเหล็กให้ลูกน้อยของเรานั่นเองค่ะและส่วนอาหารนะคะที่ห้ามกินเลยก่อนที่ลูกน้อยจะอายุหนึ่งขวบนะคะนั่นก็คือในส่วนของน้ำผึ้งนะคะอาหารที่แบบสุกๆดิบๆอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็อาหารประเภทหมักดองค่ะ